ตีกับใครอ่ะมีอะไรกันอ่ะ
ครับพี่หวังทำครับ
ขอเสื้อก่อนแล้วกัน
แล้วคือไงอ่ะ
ก็คือขอโทษผมไง
ลุงครับสวัสดีครับ
มีเรื่องอะไรวะเนี่ย
แค่ขอโทษผมอ่ะ
มีกับประชาชนนิดหน่อยครับลุง
ขอโทษเรื่องที่คุณทำผมไงผมตีคุณก่อนแล้วไงก็คุณเป็นแค่ประชาชนคุณก็ขอโทษผมดิ
ไม่คือคุณเป็นแกงแล้วคุณมาตีชุบ
ก็ผมหมั่นไส้ป้องกันตัวก็โดนครับก็ต้องขอโทษครับไม่สน ตะกาป่วยครับแค่นั้นแหละขอโทษแค่นั้นเลย ก็ต้องขอโทษอยู่ดีครับไม่ผิดก็ต้องขอโทษ บอกว่าอยู่ว่าตะกะป่วยไงได้ยินไหมนี่ มึงถามไหมเนี่ยแบ๊ก จะมา
ไอ้เหี้ยเกือบติดคอไอ้สัตว์น้ำเกือบสำลัก
ในเขตแบบ รอหมอประกาศอีกรอหมอประกาศอีก ครั้งที่สองแล้วรอครั้งที่สาม ยี่เนี่ย ก็มันไม่แฟร์อยู่แล้วครับสำหรับโลกใบนี้แหละ
มัน แต่เรื่องของเขา จะทำให้บัตรไม่ได้ไปต่อจะบัตร
พี่โนปะ มาหนึ่งพี่โน พี่โนพี่โนพี่โนครับพี่ชายผมมานี่หน่อยพี่ชายผม พี่ผมโดนอีกแล้วอ่ะพี่
โอ้ยพี่ชายแล้ว
พี่ผมโดนอีกแล้วอ่ะผมไม่มีเงินคนในแก๊งไม่ให้เงินผม
เราไปทำไมเงินทองมันหายาก
ไม่ โอ้โหพี่
โอ้โหพี่โหพี่กูนี่โหพี่ทุกวันเลย
คนในแก๊งไม่ให้เงินผมแล้วอ่ะผมมีเงินอยู่ในบัญชีแค่แบบ
ก็เอาไปเล่นน่ะใครก็จะให้
มันก็คิดว่าถ้าสมมติเราเล่นได้ปุ๊บแล้วมันก็จะต่อยอดได้ไงแต่อันเนี้ยมันเสีย มีแต่พี่คนเดียวเนี่ยแหละ เกิดได้ก็เดี๋ยวผมเอามาให้พี่มาแบ่งพี่อยู่แล้ว
โอ้ยเคยถึงมือเหรอ
ถึงแต่มันยังไม่เคยได้เลยไงพี่
เนี่ยเอาตอบผมหน่อยได้ไหมครับ
พี่บีอีกสักหน่อยไหมพี่3 5 359พี่ขอบคุณครับพี่ชาย love love
ตามที่ผมบอกคุณเลยครับ
พี่นี่น่ารักที่สุด ในสามโลกนี้เลย ขอบคุณครับพี่
เดือดร้อนบ่อยเด้อ เอาเงินไปทำงานมั่ง
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ใช้เงินไปทำงานอยู่เนี่ยโอ้โห
ได้พี่ได้ครับสัญญาเลย ด่าจะให้กูทุกรอบแบบพี่โดอะ
เอาใครมา เอาขึ้นไว้ก็ได้ครับจะเอาไว้ขึ้นไว้
น่าจะสองห่อพี่กับผมไหมคนละห่อไหม คนละคันน่าจะได้อยู่
ขึ้นไปดูมันก็ไม่ได้หลอกจริง
ฆ่าเซนิกไม่ตาย
นะครับ
แล้วเขาก็โกหก
อันนี้ตีกันเรื่องอะไรวะ
คนไปเลยพี่
ตีกันเรื่องผมเป็นมือปราบอสรพิษปราบ
อะไรนะ
ไอ้บัตรเล่าดีๆบัต
ไอ้บัตรเล่าดีๆนะลูก
ก็คือมันมีผู้หญิงคนนึงครับมีแฟนเป็นผู้ชายอยู่ในแก๊ง
ในแก๊งมึงอ๋อแก๊งหนึ่งแก๊งหนึ่งเอซ
ไม่ใช่ไม่ใช่
60ครับ60
อ๋อ60อ่ะ
แล้วเสร็จทีนี้ก็เขาบอกว่าใครที่เขาเป็นประชาชนเขาบอกใครที่ยุ่งกับผู้ชายเนี้ยเขาจะแทงให้หมด แล้วเขาก็ไปแทงผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผมก็บอกว่าไปแทงเขาทำไม เขาเคยพูดไว้ว่าใครยุ่งกับผู้ชายเขาเขาจะแทงให้หมดแล้วผมก็ไปถามว่าแล้วเขาเป็นอะไรกับผู้ชายแล้วเขาบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกันเอาผมบอกว่าแล้วไปแทงเขาได้ไง เขาบอกว่า ก็อยากแทง ผมก็เลยบอกว่างั้นถ้าแทงผู้หญิงคนนี้ผมก็จะตีคุณเขาก็ไปแทงผู้หญิงผมก็ตีเขาเลย
ผู้หญิงคนนี้คือใคร
ชื่อลูกชุบอะไร
ไม่อ๋อก็คือแฟนของมึงใช่ไหมไม่ใช่หมายถึงคนที่โดนแทงคนที่โดนแทง
อ๋อคนที่โดนแทงชื่อขนุนครับ
เป็นแฟนของนายประเทศ
เป็นคนที่ผมคุยกับผม
อ๋อโอเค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 
คือตังในบัญชีพร้อมบวก
จิ้มแหวกครับ
เมื่อกี้บอกว่าชื่อ
มีเหตุผล มีเหตุผล
งูหลุดมาแฟมิเลียใครจับงูได้เมื่อกี้
อะไรไอผีพนันหน่อยสัตว์ใช่ปะ ใช่ผีพนันปะ
เข้าไปกลา
ไอเหี้ยผีพนันมันแดกไอเหี้ยผีพนันมันแดกกูไป2 ล้านไอสัตว์วันนั้นอะ
มันมีพานสีแดง
เนี่ยมึงไม่คุยกับลุงหรอ
มึงกับกูอะยังไง
ไอเปาพี่อยู่
ไอ้ลุงมีตังในบัญชีเท่าไหร่
ไอเปามานี่หน่อยไป
มีอยู่200,000
ผมมีอยู่30,000เป็นหนี้10 ล้าน
ตักไม้ไหมลุงตักไม้200,000
อะไรนะ
ตักไม้หนึ่ง
ทำไมคนติดการพนันมันเป็นหนี้เยอะจังวะ
ลุงเป็นหนี้เท่าไหร่อะลุงเป็นหนี้เท่าไหร่
กูไม่มีหนี้กูเคลียร์หนี้หมดแล้ว
ไอเปาบอกว่าให้เอา
ผมมีตังในบัญชี30,000เป็นหนี้10 ล้าน
ก็ต้องเอาอ่ะ
มากูมีอยู่28,000เอามาดิเป่าชุบกูไปละ เอามาเป่าชุบมันอยู่ตรงไหนวะ
หนึ่งเขาทำไมนะ
1 1 9 1 9 1 9 4 1 9 5 1 9 6 มา
เอออยู่บ้าน
194เหรอ
194 195
ไม้เท่าไหร่ไม้เท่าไหร่
ไปดู20,000ไม้20,000อีก10,000เก็บ
ไม่เขาออกไปแล้วนะเขาออกแล้วนะ
ใช่มีคนไปกระทืบแล้วมีคนไปกระทืบแล้ว
กูจะออกค้อน
ผมไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ใครมีห่อ
กูจะออกค้อน
ไปยืนห่างกันหน่อยดิ
2 3
มือปราบอสรพิษ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูออกค้อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กูออกค้อน
มึงออกกระดาษได้จ้ะดิ
มึงไอ้ดีกี้ออกอันไกล
ไปไหนแล้ว
มาเลย359
มึงต้องยืนห่างๆลุงหน่อย
ลุง
ไม้แก้10,000สุดท้ายมา
มันหมดตัวเลย
มาเหลือ10,000มา
กูจะออกค้อน
อ่ะผมจะออกกันไกล
มาดิ
3 2 1เฮ้ยหมอนี่หว่า
กูจะออกกระดาษ เอาเลย
เอากระดาษเหมือนกัน
เอามาดิ
1 2 3
ไม่แต่คือคนนั้นเขาไม่ได้
กูจะออกค้อน
อ่ะผมออกกระดาษ
คือเป็นตะโกน
1
แล้วก็เลยรู้แผนหมดเลย
3เฮ้ย
พี่ก็คนนั้นด้วยเลยแล้วกัน
กูจะออกค้อนอีกรอบ
ตามใจ1 2 3
โอเค
เลย
359
ไอ้ตอนนี้มึงจ่ายเงินจ่ายเงินแก๊งเหรอ
โอเคพี่ผมได้มาแล้ว30,000พี่ชายผม
ผมหมดแล้วพี่ผมเหลือตังค์ตัวตามพี่วางตังค์หน่อยพี่
อะไรนะ
ประหมื่นนึงพี่หมื่นนึง
เอาไปให้มันเงินมันฟอกเพิ่มพูนนะไม่ได้แบบเอาไปลดลง
มาผมได้ทุนมาแก้20,000มา
20,000 20,000 20,000
มาแก้มาแก้
กูจะออก
รู้
กูจะออกค้อน
ไปสอนให้เล่นการพนัน
1 2 3 20,000นะ20,000นะเอ้ยขอลงไปข้างหลังกันได้ป่ะ
อ่ะ
เอาใหม่
หนึ่ง
3 2 1
นะ
พี่หวังจ่ายตังค์พี่ไปดีกว่า
เท่าไหร่
359 359 20,000
359ครับลุง
เฮ้ยหมดตัวอีกอะ
อยู่ไหน
เขาหาเงินง่ายจังวะ
ใครก็มาสอนลุงให้เล่นการพนันเนี่ย ฮะ เหี้ยเรื่อง
เออไอ้เหี้ยเล่นกับเอซเสียไอ้สัตว์ <coughs> ไปร้านเกมกันดีกว่า อุ้ย ตกใจหมด
Channel switched.
รัดต่อโอ้รัดไว้อย่างอื่นดีกว่าเดี๋ยวหาเล่นเกมไก่ตรงไอตีดีกว่ามีเกมอะไรน่าเล่นพักผ่อนพักผ่อน